สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่คัมภีร์วิถีรวย วันนี้เปิดรายการนะคะ ด้วยฉากที่มีความสวยงามแล้วก็ฟรุ้งฟริ้งมากๆ เข้ากับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ โอ้เนี่ยนะคะ แชะภาพยังไม่หยุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องโพสต์นะคะ ยิ่งได้คอสตูมในวันนี้เนี่ยเข้ากับฉากสวยๆของเรามากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเต็มไปด้วยลูกโป่งแล้วก็มีความฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งแบบนี้ จะเอามุมไหนก็ได้ หรือจะเป็นมุมนี้ก็สวยนะคะ นี่ดูดีแน่ อยากจะปาร์ตี้กันแล้วใช่ไหมคะเนี่ยฉากสดใสในรายการแบบนี้ก็ทำให้รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็อารมณ์ดีขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ขออวยพรปีใหม่ให้สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ เราจะก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ไปด้วยกันอย่างมั่นคงค่ะ และแน่นอนว่าช่วงแรกนี้นะคะ เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจจากทางธนาคารออมสินที่ได้รวบรวมมาตลอดทั้งปีมานำเสนอให้สำหรับคุณผู้ชม เป็นโครงการดีๆนะคะ โครงการนี้มีชื่อว่า GSB Smart Homestay Homestay มีสไตล์น้องณภัทรรออยู่แล้วนะคะ ในเสน่ห์และความน่าสนใจของโครงการนี้ที่ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเป็นอย่างไรไปพบกับน้องณภัทรได้เลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนฮะผมพัฒน์ณภัทรนะครับเรามาต่อกันเลยจากเมื่อวานนี้นะครับผมค้างทุกคนเอาไว้อีก 3 ชุมชนด้วยกันสำหรับโครงการ GSB Smart Homestay Homestay มีสไตล์จากธนาคารออมสินครับและเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยนะครับที่แรกจังหวัดกาญจนบุรีกับชุมชนบ้านป่าหนองขาวครับ ก่อนอื่นผมขอพาชมบรรยากาศของบ้านพักโฮมสเตย์บ้านแม่คุณก่อนเลยครับ พูดได้คำเดียวเลยนะว่าที่นี่เนี่ยโอ้โหห้องสวยสะอาด เห็นแล้วอยากจะเอนหลังพักกายเลย และสำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดแรกสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่ชุมชนบ้านป่าหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี เราไปต่อกันที่โฮมสเตย์ที่มีชื่อว่าเพชรพอเพียงกันดีกว่า ดูบรรยากาศโดยรอบของโฮมสเตย์แห่งนี้ครับ โอบล้อมไปด้วยทุ่งนา เขียวขจีแล้วก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์สดชื่นกันไปเลย และที่น่าจะถูกใจนักท่องเที่ยวอย่างผมมาก ๆ คือขนมถ้วยซึ่งวัตถุดิบต่างๆ ที่นำมาปรุงแต่ง ก็เป็นผลผลิตทางการเกษตรของที่นี่นั่นเอง
ขนมหวานเป็นขนมโบราณเลยค่ะ ถ้าจะหาทานแบบอร่อยอย่างของพี่อ่ะก็มีแต่ของพี่อร่อยกว่าใช่ไหมคะ
มันต้องอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดอยากจะรู้รสชาติอร่อยขนาดไหนผมชิมให้ละกัน มือขนมถ้วยแหละแต่ว่าเอ๊ะปกติขนมถ้วยมันสีมันไม่ได้แบบนี้ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างอ่ะ
คือเป็นขนมที่เราใช้น้ำตาล และถ้าเกิดจะแต่งกลิ่นก็ใช้ใบเตย ใบเตยก็เป็นใบเตยสดๆที่ปลูกในนี้ ซึ่งผักทุกอย่างต้องขอบอกว่าปลอดสารพิษเพราะเราทานเอง
เรามาต่อกันที่โฮมสเตย์หลังที่ 3 ที่นี่มีชื่อว่าโฮมสเตย์บ้านลุงเมธครับ สิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือกลิ่นหอมของขนมตาลจบจากขนมถ้วยก็มาต่อขนมตาลกันต่อโอ้โหนี่มันสวรรค์ของผมชัดๆ บ้านชุมทรัพย์แห่งนี้เมื่อกี้บรรยากาศที่เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่ามีความเป็น เหมือนบ้านสวนเหมือนอยู่ในคาเฟ่อะไรแบบนี้นะฮะ
<laughs>
เมื่อก่อนเป็นแบบนี้อยู่แล้วไหมนี่คือเราเอาบ้านเก่ามาทำเลยไหมครับ
ใช่ค่ะบ้านเก่าบ้านเนี่ยบ้านหลังนี้คือบ้านเก่าแล้วเรามาปรับปรุงซ่อมแซมให้มันมีมาตรฐานมากขึ้นให้มันแข็งแรง
ก็คือออมสินก็ได้เข้ามาช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะ
ยังไงบ้างฮะ
ก็ช่วยแนะนำช่วยเกี่ยวกับ เงินทุนอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับแล้วแบบนี้ครับออมสินเขาให้คำแนะนำเราเรื่องไหนยังไงบ้างครับ
เขาก็มาตรวจดูมาประเมิน ไอ้ต่างๆสิ่งต่างๆที่ว่ามีความสะอาดมาตรฐานไหม มีสะอาดปลอดภัยอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่ศูนย์ทอผ้าขาวม้าร้อยสีครับเหตุผลที่พามาที่นี่ก็เพราะว่าผ้าขาวม้าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ชุมชนที่โดดเด่นมากของที่นี่รวมถึงเขาสามารถเปลี่ยนผ้าขาวม้าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรกันได้อีกไปดูกัน เป็นเนกันบ้างแล้วครับไปที่ชุมชนบ้านป่าหนองขาวจังหวัดกาญจนบุรีกันมานะฮะโอ้โหทั้งทำขนมทำกิจกรรมเรียกได้ว่าทั้งอร่อยและก็สนุกไปพร้อมๆกันเลยแหละครับส่วนตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราข้ามกันไปที่จังหวัดพิษณุโลกครับที่นี่มีความพิเศษตรงที่มีภูเขาหินปูนเนี่ยล้อมรอบเลยรวมถึงมีค้างคาวด้วยทำไมผมถึงบอกว่าเป็นวิวหลักล้านไปดูกันครับ จุดเด่นของบ้านมุงเนี่ยก็คือแนวภูเขาหินปูนที่วางสลับซับซ้อน แล้วก็มีอายุมากกว่า 300 ล้านปี ที่นี่ก็เลยมีถ้ำให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความงดงามของทั้งหินงอกแล้วก็หินย้อย และนี่คือถ้ำหลวงพ่อบุญมี ซึ่งมีรูปปั้นหลวงพ่อบุญมีอดีตเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงของบ้านมุงเหนือ ให้นักท่องเที่ยวได้สามารถเข้ามาสักการะ เรามาปิดท้ายที่ถ้ำนาง 12 ตำนานเรื่องพระรถเมรี ตามความเชื่อของคนในชุมชน ซึ่งภายในถ้ำก็ยังพบกับซากฟอสซิลสัตว์ทะเลที่บ่งบอกว่าพื้นดินแห่งนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นทะเลด้วยล่ะครับ และสิ่งที่ชุมชนได้รับจากการเข้าร่วมโครงการ GSB Smart Homestay Homestay มีสไตล์จากธนาคารออมสินก็คือการปรับเปลี่ยนบ้านธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นที่พักสวยๆ เอาไว้บริการนักท่องเที่ยวแบบนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นโฮมสเตย์ที่ผมชอบมาก เพราะมันมีความ modern ขึ้นมาครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นกระจกเต็มบานทำให้เราสามารถเห็นวิวของภูเขาหินปูนเนี่ยได้แบบเต็มลูกเลยตรงนี้สวยมากนะฮะแล้วก็มีบรรยากาศความชิลๆภายในบ้านก็เป็นอารมณ์บ้านไม้ ซึ่งก็สามารถมาพักผ่อนกันได้มากับเพื่อนๆก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ทุกคนครับตรงนี้เราต้องเงียบๆนะครับเพราะว่าตอนที่เรามากินข้าวเย็นตรงนี้มันเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เพราะว่าเรามากินปุ๊บเนี่ยจะเห็นบรรยากาศค้างคาวด้านหลังเขาก็ต้องออกจากถ้ำมาเลย6 โมงตรงปุ๊บเนี่ยออกมาเลย ก็เป็นบรรยากาศที่ผมไม่คิดเหมือนกันนะว่าในชีวิตนี้เนี่ยเราจะได้มานั่งกิน ข้าวเย็นแล้วเป็น background เป็นค้างคาวแบบนี้ฮะ feeling ที่เป็นบ้านค้างคาวเยอะมากนะคุณผู้ชม เห็นแบบนี้แล้วนะครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบธรรมชาติ แล้วก็เป็นสายแคมปิ้งคุณห้ามพลาดชุมชนแห่งนี้เลยนะครับ บินข้ามมานะฮะจากภาคเหนือมาที่ภาคใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์กันนะครับ ที่สุราษฎร์เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ทะเลนะครับ แต่ว่าภูเขาธรรมชาติสายน้ำโอ้โหดีไม่แพ้กันครับคุณผู้ชม ที่นี่คือป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดครับก็เป็นแหล่งน้ำบริสุทธิ์อยู่กลางผืนป่า ซึ่งปัจจุบันแล้วสถานที่แห่งนี้ครับก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว ให้ได้เข้ามาสัมผัสความงามของธรรมชาติแห่งนี้ และล่าสุดครับธนาคารออมสินก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาที่อยู่อาศัย ให้เป็นที่พักโฮมสเตย์ที่ได้รับมาตรฐานเอาไว้บริการนักท่องเที่ยว ที่ชุมชนแห่งนี้เขามีโฮมสเตย์ทั้งหมด7หลังด้วยกัน ซึ่งแต่ละหลังก็ออกแบบตกแต่งตามสไตล์ของเจ้าของบ้าน แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือความสะอาดความเรียบร้อยของห้องพัก แล้วก็บริเวณรอบๆบ้านด้วย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่มาพักที่นี่มั่นใจได้เลยครับ เวลาที่เรามาพักโฮมสเตย์ที่นี่เนี่ยเราก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับคือกิจกรรมที่มีชื่อว่าพายเรือแช่น้ำเช้ามหามงคลก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยที่นี่เขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาตรงป่าต้นน้ำตรงนี้นะมัน8โมงเช้าแต่ว่าถ้าคุณเป็นลูกค้าโฮมสเตย์คุณเข้ามาตั้งแต่6โมงครึ่งก็จะเป็นบรรยากาศแบบ ไม่มีใครเข้ามา เป็นเราเป็น กลุ่มแรกเลยนะฮะคือเวลาที่น้องๆเนี่ยเขามาพายเรือให้เราแบบนี้นะฮะก็ไปกิโลครึ่งกับกิโลครึ่ง50 บาทเอง นะก็เหมือนเป็นการ ช่วยเหลือกันนะครับน้องๆก็ได้ค่าขนมแล้วก็มีคนพามาบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้สวยๆแบบนี้นะ
สวยไหมคะคุณผู้ชม <laughs> แน่นอนว่าเป็นช่วงของเทศกาลแห่งความสุขนะคะ สิ่งที่จะเข้ามาเติมเต็มความสุขของคุณให้มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ก็คือการจัดเตรียมสถานที่ค่ะ ในธีมต่างๆ ที่คุณนั้นต้องการนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจบอลลูนตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะ ในการตกแต่งสถานที่ไม่ว่าจะเป็นงานมงคลใด ๆ ก็ตาม วันนี้มาเจาะลึกคัมภีร์ความสำเร็จในการทำธุรกิจเรื่องราวของบอลลูนและการตกแต่งสถานที่ในงานมงคลนะคะ กับแบรนด์ที่มีชื่อว่าบอลลูน XL ต้อนรับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะ คุณเอ็มและคุณจันเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
เนื่องจากว่าวันนี้เรา
สวัสดีค่
ครับ
มีหลายฉาก
ะ
สวัสดีครับ <chuckles>
เราเลยต้องใช้ฉากให้คุ้มนะคะ เพราะว่าทุกมุมคือมันสวยทั้งหมดเลย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะบอลลูน
ขอบคุณมากครับ
XL ทำไมต้องมีห้อยท้ายว่า XL ด้วยอะคะ
ก็คุณโอดูเจ้าเป็นตัวอย่างเลย
ทำไมคะ สวยใช่ไหมคะ
<laughs> เพราะว่าไซส์ที่ร้านเนี่ยไซส์นี้เยอะเลยค่ะเราสาย entertain
เอาเหรอ อ๋อ
เราเป็นสาย entertain เลยค่ะก็พนักงานเราเนี่ยก็จะมีแบบว่าคัดไซส์
ค่ะ ต้องเป็นไซส์นี้เท่านั้น
<laughs> คนอ้วนอารมณ์ดีค่ะ
ดีจังเลย เราไปเตรียมสถานที่ให้เขายังไม่พอนะคะ
<laughs>
เสร็จแล้วเราก็ปาร์ตี้กับแขกไปด้วยได้เลย เพราะเราก็สาย
ได้เลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ <chuckles>
entertain เหมือนกัน แน่นะคะ มันต้องอารมณ์ดีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม มันถึงจะเข้ากับธุรกิจที่เขาทำ แต่ถามถึงจุดเริ่มต้นดีกว่าค่ะว่าจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจบอลลูนเนี่ย
ค่ะ
เห็นบอกทำมา
อ่า
7-8 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
มันมีที่มายังไงคะ
คือเริ่มเดิมทีเลยอะค่ะเป็นโปรแกรมเมอร์ก่อนค่ะแล้วทีเนี้ยชอบศิลปะชอบงานประดิษฐ์นะคะแล้วก็มาเจอกับคุณเอ็มคุณเอ็มเนี่ย
ค่ะ
ครับ
สายประดิษฐ์
สายประดิษฐ์
สายประดิษฐ์เลยสายแบบสายช่างสายอะไรเงี้ยค่ะจะแบบ
ใช่ครับ
decorate งานได้เยอะเราก็เลยมานั่งคุยกันว่าเราควรจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมานั่ง brainstorming คือนั่งคุยกันเลยว่าเราเนี่ยควรจะทำอะไรที่1 entertain ได้
ค่ะ
2แบบว่าปาร์ตี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราเป็นคนชอบสร้างรอยยิ้มให้เพื่อนๆ
เพราะมันอยู่ในสายเลือด
<laughs> เราเป็นคนแบบ entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มารวมกับของคุณเอมแล้วเราทำกราฟิกได้เราก็เลยลองมองหาธุรกิจว่าน่าจะเป็นอะไรเราก็มาเล็งเห็นว่าโอ้มันเป็นลูกโป่ง
ค่ะ เหรอ
มันตอบโจทย์เรา
มาลงที่ลูกโป่งก่อนเลย
แล้วมันก็เวลาเราถ่ายค่ะคุณโอเวลาเราถ่ายกับฉากเมื่อกี้ที่คุณโอถ่ายเนี่ยเจ้าตัวเล็ก
ค่ะ
<laughs> ที่สำคัญเลย
อ๋อ
เราตัวเล็กลงเวลาเราถ่ายเนี่ยมันก็จะดูแบบว่าอุ๊ยฉันตัวเล็กนะอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นลูกโป่งเท่านั้น <laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือที่มาที่ไปแต่ว่าไม่ได้มีเพียงแค่2ท่านนะคะที่บริษัทมีทั้งหมดถึง
10 กว่าคนค่ะ
10 กว่าคนนะคะกว่าที่จะสร้างสรรค์ชิ้นงานออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นะคะทีนี้ถามดีกว่าว่าจุดเด่นของร้านเราดีกว่าใครๆเขาก็ทำลูกโป่งทำบอลลูนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วจุดเด่นจุดแข็งของร้านเราที่ต้องเลือกบอลลูน XL เนี่ยเพราะอะไร
ต้องบอกว่าทีมของเราเนี่ยเป็นทีมแบบ decorate
ค่ะ
เราก็จะมี draft แบบให้ลูกค้าไปดูหน้างาน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะหรือว่าส่งถ้าลูกค้าไม่สะดวกส่งรูปมาค่ะพอส่งรูปมาเนี่ยเราสามารถ draft เป็น 2D ให้ลูกค้าดู
งานเล็กงานใหญ่ดับทุกงานไหม
draft ได้หมดค่ะเราไม่เกี่ยง
ไม่จำเป็นต้องเป็นอีเวนต์ใหญ่ใช่ไหม
ไม่เกี่ยงเลยค่ะขึ้นอยู่กับว่าความประสงค์ของลูกค้าเพราะว่าเรารู้ว่าเวลาสมมุติเป็นองค์กร
อ๋อ ค่ะ
เวลาองค์กรหนึ่งหรือว่าบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยทีมที่เขามาติดต่อดีลกับเราอาจจะไม่ใช่ boss
อื
เราก็จะให้เขาดูค่ะ
ม ค่ะ
เราก็จะให้เขาดูแบบ draft เพื่อที่คน proof เนี่ยจะได้เห็นตรงกัน
ค่ะ
ค่ะก็จะได้ทั้งเราคนดีลและก็คน proof
ภาพที่ออกมาก็จะตรงปกตามที่ลูกค้าต้องการ
ใช่
นะคะ
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าไปหน้างานปุ๊บอุ้ยสถานที่มันไม่เป็นอย่างที่ลูกค้าบอกเราเลยคนที่แก้ปัญหาคือคนนี้ใช่ไหมคะ
เราสามารถแก้ไขปัญหาได้เฉพาะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
คุณเอ็มแก้
หน้างานใช่ครับผม
จริงเหรอไปแก้ตรงนั้นเลยนะ
ใช่ครับบางทีแบบที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สถานที่อาจจะไม่ได้อำนวย
ค่ะ
เราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนแก้หน้างานอีกทีหนึ่งครับ
ซึ่งคุณเอ็มจะเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ครับผมผลิต
ค่ะ
นะคะ
งานครับ
ระยะเวลามันบีบคั้นลงไหมคะ
ก็บีบอยู่นะครับ <chuckles> เวลากระชั้นชิดเหมือนกันครับแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่นะครับพยายามให้ลูกค้าแบบพอใจใน
<laughs> ค่ะ
เราก็จะต้อง manage เวลาดูแลเวลาระยะเวลาว่าเวลาเนี่ยคือส่วนสำคัญของร้านลูกโป่งเพราะ
สิ่งที่เราทำ ใช่
ค่ะ
ลูกโป่งเนี่ยมันมีไทม์ไลน์ของเขามีระยะเวลาของเขาในการผลิตเพราะว่ามันเป็นงานกึ่ง handmade
ค่ะ
ค่ะเราต้องผลิตณวันนั้น ก็อย่างสมมติงานด้านหลังเนี้ยค่ะเป็นงานอัดลมเนี้ยตัวเนี้ยค่ะเราก็จะต้องผลิตณวันนั้นเหมือนกันแล้วก็ตัวที่เป็นฮีเลียมก็คือฮีเลียมลอยได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีระยะเวลาเช่นกัน
นี่ ฉากนี้ ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ
ตัวนั้นเนี่ยจะระยะเวลาเนี่ยเขาจะค่อนข้างสั้นเพราะว่าเขาเป็นฮีเลียมใช่ไหมคะมันจะเบากว่าอากาศเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเวลาผลิตงานเนี่ยเราจะต้องดูระยะเวลา
ค่ะ
ไทม์ไลน์ต่างๆให้ชัดเจนเลยเพื่อส่งถึงมือลูกค้าแล้วลูกค้าใช้ได้นานที่สุดเท่าที่นานได้
คือมันจะต้องมีการวางแผนแล้วเรา
ใช
ใช่
ก็สามารถ
่
ใช่ครับ
บอกลูกค้าได้ว่าชิ้นไหนเนี่ยสามารถอยู่ได้กี่วันหรือเป็นสัปดาห์ก็มี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการทำการตลาดเราดีกว่าค่ะจุดแข็งเราบอกไปละ
ค่ะ
การตลาดล่ะที่ทำให้คนเห็นผลงานของเราแล้วก็มองว่าเนี่ยเราเป็นผู้จัดสายเอ็นนะ <laughs> ต้องเลือกร้านเราสิคืออะไรคะการตลาดเราทำยังไงให้คนรู้จัก
<laughs> อา คือแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะที่เป็นเกี่ยวกับด้านออนไลน์เราก็จะใช้ทุกแพลตฟอร์มเลย
ค่ะ อ๋
อา และที่สำคัญเลยนะคะ แบบว่าสำคัญมากๆเลยเนี่ยก็คือการบอกต่อของลูกค้า เมื่อลูกค้าประทับใจเราแล้วเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าก็จะมีเกิดการบอกต่อ
อ
อันนี้เราต้อง keep ลูกค้าเราต้องแบบดูแลลูกค้าอย่างดี
ื ม ค่ะ
ค่ะ เหมือนว่าเวลาเราผลิตงานต่างๆเนี่ยเราจะต้องก่อนออกไปจากหน้าร้านเราอะค่ะ จะมีคนพูฟ ฝ่ายผลิตผลิตเสร็จปุ๊บฝ่ายเซลล์จะต้องเป็นคนดู
อ๋อ อ๋อ
ดูว่าคุณคุยกับลูกค้าเนี่ยตรงไหม
อ๋อ
ประมาณนี้เพราะว่าเพื่อไม่ให้มัน ขัดแย้งกันหรือว่าเวลาไปส่งเป็นลูกค้าเราไม่ตรงปก
ค่ะ ทุกอย่างก็คือทำกันเป็นระบบนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงปัญหาบ้างดีกว่าธุรกิจที่มีความสุขก็ใช่ว่าทุกอย่างเนี่ย <laughs> นะคะมันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบไปหมดเลยปัญหาที่เจอมีไหมคะคุณเอม
ก็ มีครับผม
เพราะเราอยู่หน้าเซตนี่เช่นอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ อาจจะเป็นหนึ่งก็คืออาจจะเป็นแก๊สเราอาจจะ สูงครับ
ระยะเวลา
ระยะเวลาอาจจะน้อย
ค่ะ
อ๋อ
ลงอะฮะพอดีอากาศบางทีอากาศที่ลูกค้าสั่งไปเนี่ยห้องหรือว่าร้านอาหารเนี่ยอาจจะร้อนเกินไปแก๊สฮีเลียมเราอะชอบอากาศเย็นเพราะว่าอากาศเย็นเนี่ยมันจะทำให้ลูกโป่งอะอยู่ได้นานขึ้น
ค่ะ อ๋อ แล้วเราแก้ปัญหายังไงคะแบบนั้น
เราก็ต้องแนะนำให้ลูกค้าเอาเข้าไปในห้องแอร์ก่อนนะ
ค่ะ
อ๋อคือเราอยู่ระหว่างที่เขาจัดงานด้วยใช่ไหม
ครับถ้า ใช่ครับผม
ใช่แล้วก็เราก็จะมีนำเข้าตัวเจลค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ตัวเจลโดยปกติอะค่ะเดี๋ยว
อา
ลูกโป่ง
ค่ะค่ะแบบนี้แบบนี้เนี่ยนะคะ
ตัวนี้ ลูกโป่งตัวนี้ค่ะไซส์12นิ้ว
ค่ะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้
ไซส์ 12นิ้วตัวนี้ค่ะปกติจะอยู่ได้แค่8 ชั่วโมง
ค่ะ ยกมาเลยนะคะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
พอเราใส่ตัวเคลือบเจลเนี่ยจะอยู่ได้30บวกบวก
อ๋อ
บางบ้านเนี่ยอากาศเย็นได้ถึง60เลยทีเดียว
ยาวนานไปอีก อ๋อยิ่งเย็นยิ่งดีใช่ไหมคะ
ค่ะตัวนี้เราก็ ใช่ค่ะเพราะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ว่าเขาเป็นตัวฮีเลียมเขาเป็นตัวนำเข้า
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถามราคาดีกว่าคุณผู้ชมอยากจัดงานแล้วนะคะถามราคาดีกว่าเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะเริ่มต้น
<laughs> ถ้าเริ่มต้นอย่างสมมติใบค่ะใบที่หนูจับเนี่ยก็คือใบละ45บาทไซส์12นิ้วค่ะ
ถ้าแบบนี้ ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะสั่งจำนวนเท่าไหร่
อันนี้เคลือบเจลแล้ว ใช
นะคะแบบนี้คือ 45 บาท
่ค่ะ ใช่ค่ะเคลือบเจลแล้วด้วย
นะคะเคลือบเจลเรียบร้อยแล้วอยู่ได้นานด้วยนะคะคุณผู้ชมยิ่งอยู่ในที่เย็นยิ่งนานเข้าไปอีกแล้วถ้าเกิดฉากใหญ่อย่างนี้ล่ะคะอลังการแบบนี้
ค่ะ <laughs> ก็มีเริ่มต้นที่ 25,000 ค่ะ
ฉากนี้นะคะอยู่ได้นานไหมอยู่ได้นาน
ใช่อยู่นานค่ะเป็นเดือนเลยค่ะ
อันนี้เป็นเดือนเลย
ค่ะแต่ว่า
งั้นไม่ให้เอากลับนะคะ
<laughs>
<laughs> อยู่อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวให้ร้านให้รายการไปถ่ายต่อ
ให้แล้วกัน โอเคนะคะอันนี้ 25,000จะติดป้ายติดอะไรก็ได้หมดแล้วแต่ตัวหนังสือที่เราต้องการ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะแล้วถ้าแบบนู้นล่ะคะเนี่ยข้างๆคุณเอ็มนู่นเลยนี่แบบนี้
ก็สตาร์ทตั้งแต่ 8,000 ขึ้นไปค่ะ
ค่ะซึ่งป้ายที่เราติดนี้นะคะเราติดเพื่ออะไรยังไงคะเวลา
โดยปกติอะค่ะทางลูกค้าเราเนี่ยเราก็จะมีหลายกลุ่มก็จะมีตัวโครงการหมู่บ้านคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบว่า
ค่ะ อ๋อ
จัดเกี่ยวกับการ opening หรือว่าทำบุญร้านทำบุญบริษัท
ค่ะ เราก็เอาป้าย
ใช่เป็นป้ายของเขาเป็นโลโก้ของเขาในกรณีที่เขาไม่มีป้ายโลโก้เองหรือถ้ามีป้ายโลโก้แบบคัมภีร์วิถีรวยนี้
โลโก้ ไปใส่แบบนี้อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราก็ไป decorate ให้เลย
โอ้งั้นฉากนี้ก็ขออีกอันหนึ่งละกันนะคะ
ค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะ
มาถึงอันนู้นค่ะอันนี้ราคาเท่าไหร่นะอันเนี้ย
ตัวนี้ 4,500 ค่ะ
นี่ 4,500 ค่ะคุณผู้ชม
คุณเอ็มหมุนโลโก้คุณเอ็มหมุนโลโก้ค่ะ
สวยมากเลยเดินมาดูไหม มาตรงนี้ก่อน นี่ โอ้โหนะคะสีทองด้วยนะธีมสี
ครับ
ใช่ค่ะธีมสีทอง
ทองนะคะเซตนี้ทั้งหมดเลยก็คืออยู่ที่ 4,500 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมค่ะที่เป็นแฟนรายการคัมภีร์วิถีรวยนะคะอยากจะจัดปาร์ตี้แบบ
4,500 ค่ะ
private ส่วนตัวที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็มองหาสิ่งที่จะมาเติมเต็มความสุขของคุณให้มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นมีอะไรพิเศษให้คะนี่คุณจันเจ้าบอกมาเลยไหนมาในรายการแล้ว
ก็ ลด 15% เลยนะคะถ้าสมมุติว่าวันนี้ไม่ได้ใช้นะคะก็
ค่ะ
capture หน้าจอไว้เลยค่ะ
นี่
ว่าต้องมารายการนี้นะคะคัมภีร์วิถีรวยเท่านั้นนะคะลด
งานขายมาแล้วงานขาย
15% เลยค่ะ
สุดยอดจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกเหนือจากการทำธุรกิจนะคะที่เราหวังที่จะได้รับเรื่องของผลกำไรแล้วโอ้เชื่อว่าอีกหนึ่งอย่างที่คุณจะขาดไม่ได้ก็คือความสุขค่ะแล้วก็ความสามัคคีนะคะที่เราจะทุ่มเทลงไปในงานที่เราทำแล้วท้ายที่สุดสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขมากยิ่งกว่าก็คือว่าลูกค้าเขามีความสุขมีรอยยิ้ม
<laughs> ถูกต้องค่ะ
นั่นแหละมันจะเป็นรางวัลแห่งความประทับใจที่ทำให้บริษัทของเราเนี่ยมีแรงในการทำงานต่อแม้ว่าจะเจอโควิดสู้ไหม
ถูกต้องค่ะ <laughs> สู้มากค่ะ
สู้ครับสู้ครับ
สู้มากเลยนะคะบริการส่งถึงบ้านด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ ส่งถึงบ้านค่ะเราก็จะมีตอนนี้ที่เวลาเราเจอโควิดใช่ไหมคะไม่ว่าจะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
รอบ1ถึงรอบ2เนี่ยเราก็จะเจอผลกระทบค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเราเนี่ยก็จะไม่ย่อท้อทีมงานเราเนี่ยฟอร์มทีมกันอย่างดีเลยค่ะคุณโอค่ะก็เราก็ฟอร์มทีมกันว่าทำ
ค่ะ
concept ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
ก็คือปาร์ตี้ที่ไหนไม่สุขใจเท่าที่บ้าน
คุณไม่ต้องมาที่ออฟฟิศเราก็ได้นะเดี๋ยวเราจัดส่งให้ถึงบ้านค่าเชื้อให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ ฆ่าเชื้อเรียบร้อยเราพ่นเจลฆ่าเชื้อแล้วก็พนักงานเนี่ยล้างมือแอลกอฮอล์ด้วยค่ะแล้วก็ในรถที่ไปส่งเนี่ยเราก็จะพ่นฆ่าเชื้อเหมือนกันค่ะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า
โอ้โห นี่ ค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็อย่าลืมอุดหนุนได้นะคะธุรกิจดีๆแบบนี้นะคะที่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำเราต้องส่งเสริมและเชื่อว่าเขาจะรอดอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ